สวัสดีครับ The Gadget นะครับกลับมาพบกันใหม่กันนะครับ กับคลิป Unbox แล้วก็รีวิวนะครับ เจ้านาฬิกา Huawei Watch สาม จี ที นะครับ ซึ่งเป็นนาฬิกาเรือนล่าสุดนะครับ ที่อยู่ตรงหน้าเราตรงนี้ เรือนนี้เนี่ยผมได้มีการ pre-order ไปหา Huawei นะครับ ในช่วงประมาณเดือน สิบสอง เนี่ยแหละ แล้วก็ได้รับมาสดๆร้อนๆนะครับ วันนี้เลย ก็เลยอยากจะทำคลิป Unbox Review นะครับ ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับว่ามันมีความน่าใช้ยังไงบ้างนะบอกนะตรงนี้เลยว่าเรือนนี้ก็เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานนะครับ จี ที สาม เนี่ยของ Huawei เนี่ยเปิดตัวมาช่วงประมาณปลายพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยช่วงปลายปลายเดือน November นะครับ ที่อยู่ตรงหน้าเราก็จะเป็นเรือนที่เป็น สี่สิบสอง มิลลิเมตร นะครับ แล้วก็เป็นสีดำคือ Active Version จะพาดูรอบกล่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวทุกคนจะเกิดคำถาม เอ๊ะ นิดนึงว่า เอ้ย ถ้าซื้อจาก Huawei Official จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า หรือซื้อจากร้านอื่นน่ากังวลอะไรไหม อันนี้ผมสั่งทางออนไลน์นะครับ ก็จะเห็นว่าบาร์โค้ดพวกนี้ก็จะมาปกตินะครับ สาม ตัวเหมือนเดิม เมื่อมาดูข้างล่างเนี่ยก็จะเห็นว่ารายละเอียดเนี่ยครับเขาก็จะมีสติกเกอร์เนาะ ก็จะเป็นรายละเอียดของตัวเครื่อง ตัว serial number ตัวบาร์โค้ดนะครับ เรื่องของมาตรฐานภาษาก็จะเป็นอาหรับนิดนึง แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์ที่ เอ๊ะ เป็น เป็นโลโก้ของแต่ละประเทศเนาะ แล้วก็จะมีเรื่องของ warning ก็คือไม่ให้ทิ้งในที่ที่ควร คือเป็น เป็น เป็นขยะ ถ้าเกิดสมมติว่ามันเสียหายเนาะ ก็จะเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็จะไม่ ไม่สามารถจะทิ้งปกติได้เนาะ แล้วก็ด้านล่างก็จะบอกว่าเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ทุกคนก็จะงงว่า เอ้ย Huawei Official อ่ะ เป็นอย่างนี้จริงๆหรอ คำตอบนะครับ เป็นอย่างนี้เหมือนกัน เพราะว่าผมก็เคยสั่งหู หูฟัง Huawei มาเนาะจาก Official หรือว่านาฬิกามา ก็จะเป็นทั้งกล่องเนี่ยครับ กล่องของอุปกรณ์ไหนที่ไม่สามารถใส่ซิมได้ จะไม่มีโลโก้กสทช หรือ เอ็น ที ซี ไอ ดี ที่สติกเกอร์ด้านข้างหรือว่าตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าปกตินะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ไม่ต้องกังวลอะไร ก็ขอให้สั่งในเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้นะครับ คราวนี้เนี่ยเราจะมา unbox ให้ดูสดๆเลย ตอนนี้ผมยังไม่แกะนะ สังเกตว่าตรงนี้ซีลสนิทอยู่นะครับ เราจะแกะให้ดูด้วยกันนะครับ ขอโทษทีครับ ไปโดนกล้องเนาะ โอเค จะพยายามรักษาสภาพพลาสติกไว้นะครับ เผื่อว่าไม่ได้ใช้แล้วขายต่อ คนรับไปก็จะได้รับสภาพใหม่ๆเนาะ มาแล้วครับ <coughs> ตอนนี้แกะกล่องมาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ด้านในไม่มีอะไรขาวๆเนียนๆนะครับ ก็แพคเกจจิ้งทำมาค่อนข้างจะแน่นหนา แล้วก็จะมีตัวแขวนอันนี้อันหนึ่งเป็น เป็นกระดาษนะครับ โอเค อ่า ภาพนี้ผมเชื่อว่าทุกๆคนก็จะรู้สึกว่า เอ้ย มันคือของขวัญอะไรหัวเว่ยหรือเปล่า เปล่าครับ อันนี้คือนาฬิกาหัวเว่ยที่อยู่ในกล่องปกติ โดยเราไม่สั่งอะไรพิเศษเลย ก็จะมีโลโก้ที่จะเป็นสีเงินๆเนาะ คือตอนนี้กลิ่นเหมือนกลิ่นเหมือนเหมือนเหมือนคนเปิดกล่อง Apple MacBook อะ กลิ่นประมาณนั้นเลย ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า material อะไรของเขา ก็สัมผัสดีมากนะครับ โอเค เข้ามาแล้ว ด้านขวาก็จะเป็น ยู เอส บี แล้วก็คู่มือนะ เดาว่ามีแค่นี้ โอเค ชิ้นแรกที่ผมหยิบออกมาเนี่ยคือตัวชาร์จนะครับ เป็น Wireless Charger เนาะ เหมือนของ Samsung Galaxy Watch แล้วก็อีกหัวน่าจะเป็นสาย ยู เอส บี แต่ลองดูว่าเป็น Type อะไร ถ้าให้เดาน่าเป็น Type C โอ้ เป็น ยู เอส บี Type A นะครับ ในการต่อชาร์จเนาะ อันแรก งงว่าทำไมไม่ให้ Type C ต่อมาก็จะเป็นคู่มือนะครับ ดึงได้ไหมเอ่ย โอเค ก็จะมีคู่มือนะครับ Huawei Health ก็คือแอปเดียวที่ผมเคยทำคลิป Huawei Band หก นั่นแหละ อันเดียวกัน แอปเดียวกันนะครับ ก็คู่มือคร่าวๆเนาะ การใช้งานทั่วๆไป อ่านดูได้นะ ใครซื้อมาก็แนะนำให้อ่านนะ ถ้าเกิดงง ภาษาไทยหน้าเท่าไหร่ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ อยู่หน้า สามสิบสอง เนาะ ก็จะมีเรื่องของการตรวจสอบการดาวน์โหลด ซึ่งหน้าอื่นมีไหมเอ่ย ไม่มี ก็ไม่หน้า สามสิบสอง ก็จะมีของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ โดยสแกนจากตรงนี้ก็ได้ หรือว่า search ในตัว Play Store ก็ได้นะครับ แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของ Gallery เนาะ แอปพลิเคชัน ก็เขาก็จะบอกนะครับว่าการใช้งานเนี่ยก็เข้าไปยังไงบ้าง อุณหภูมิที่เหมาะสมเป็นยังไง อย่าฟังเสียงดังเวลานานๆ เป็นข้อคำเตือนเก็บแบตเตอรี่ห่างจากความร้อน พวกนี้เนาะก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็เป็น general ทั่วไป ข้อมูล specific เนี่ยในเรื่องของแบตเตอรี่อะไรพวกนี้ไม่บอกนะครับ จะไม่เหมือนของ Xiaomi เนาะที่เขาจะบอกทุกรายละเอียดเลยยิบเลย Huawei จะไม่มีนะครับ ต่อมาก็จะเป็น warranty card ซึ่ง warranty card เรามาดูภาษาไทยของเราอะภาษาไทยของเราจะเป็น Thailand เนาะ นี่ภาษาไทยขอโทษทีเป็นอังกฤษนะครับ Thailand Thailand จะอยู่หน้าที่ เจ็ด นะครับ ก็จะบอกว่าข้อจำกัดของการรับประกันเนี่ยเขารับประกันยังไงบ้าง เขาก็บอกว่านโยบายประเทศไทย Huawei รับ Huawei บอกว่ารับประกันโดยให้เข้าไปที่ Application Support อ่าบอกแค่นี้เลยเหรอ แล้วก็ให้ดูข้อมูลบนเว็บไซต์นะครับ Huawei Customer customer dot huawei dot th dot com dot th นะครับ แล้วก็อีเมลหรือว่าเข้า Facebook Huawei เออเดี๋ยวก่อนนะปริ้นคู่มือทั้งเล่มมาเพื่อบอกแค่นี้เหรอ อ่า แค่นี้ก็แค่นี้ครับ งงเหมือนกัน มีอะไรค้างมาอีกอันหนึ่งสติ๊กเกอร์น่าจะเป็น serial ใช่นะครับ serial ก็ที่อยู่ที่แปะหน้ากล่องเพลงของเรานะครับ ก็น่าจะเป็นนาฬิกาเรือนนี้ โอ้โหทำเหมือนนาฬิกาที่โชว์ตามตู้นาฬิกาในห้างเลยเนาะ ก็จะมีโฟมอัดมา ซึ่งโฟมนี้ก็ไม่ใช่โฟมทั่วๆไปเหมือนหมอนนาฬิกาแบบพวกตามกล่องทั่วไปเนาะ ขึ้นรูปมาเป๊ะเลยนะครับ เว้าหลบตัวข้างใต้หมดเลย ดูตัวเรือนก่อนเนาะ ตัวเรือนเนี่ยถ้าเกิดดูภายนอกก็จะเหมือนนาฬิกาทั่วไปแหละ ก็จะมีความเป็นนาฬิกา active ก็คือสายยางนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นสีดำทั้งเรือนเลยด้านขวาจะเป็นปุ่มเป็นมะยมนะครับ ปุ่มหนึ่ง ซึ่งปุ่มนี้ก็สามารถจะปรับอะไรหลายอย่างได้เลย กดได้นะ แล้วก็หมุนได้ด้วย เหมือนนาฬิกาจริงทุกประการเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นปุ่มด้านขวาตรงนี้เนาะ กดได้เหมือนกันนะครับ ปุ่มเป็นปุ่ม back เนาะ ส่วนนี้เป็นการตั้งค่าทั่วๆไปนะครับ แล้วก็สายเนี้ยเขาจะมีสายที่เรียกว่า Fluores อ๋อ Fluoroelastometer Strap ก็คือสาย Fluoroelaster ซึ่งไม่รู้ความหมายของเขาคืออะไรนะ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ย เคสนาฬิกาเนี่ยเขาจะเป็น stainless steel เนาะไม่ใช่ไม่ใช่พลาสติก เพราะฉะนั้นใครที่ใส่นาฬิกาแล้วทำมันหล่นบ่อยๆเนี่ยเต็มที่ก็แค่มีรอยถลอกไม่แตกแน่นอนนะครับ อันนี้ก็สบายใจได้ ผมจะทำการถอดอันนี้ออกมาเนาะแข็งมากนะครับอ่ะเข้ามาดูแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่านาฬิกาเราเนี่ยก็มีความสวยงามเนาะระดับหนึ่งเลย ซึ่งสาเหตุหนึ่งที่ผมไม่ซื้อไซส์สี่สิบหกเพราะว่าผมเป็นคนข้อมือเล็ก พอข้อมือเล็กเนี่ยมันจะเจอเรียกว่ายังไง ถ้าเกิดตัวเรือนมันใหญ่เนาะว่าวางบนแขนเนี่ยมันก็จะเรียกว่ายังไงดี ตัวขอบตรงเนี้ยมันจะไปพาดตรงบ่าแขนพอดี ซึ่ง มันจะเกิดอันตรายต่อการเดินชนได้นะครับ ผมจะลองใส่ให้ดูเป็นอันดับแรกเนาะ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป ผู้หญิงใส่ได้ ผู้ชายก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับ ด้านล่างก็จะมีตัวสติกเกอร์ตรงนี้เนาะ ก็ป้องกันเรื่องของกันรอยเนี่ยแหละ เขาบอกว่าให้พูออกมาได้นะครับ เราขอเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เรายังไม่อยากให้เป็นรอยนะครับ แล้วก็ heart rate sensor ก็อยู่ตรงนี้นะ เขาบอกว่ามีการเพิ่มตัวอ่านค่า แล้วก็สามารถจะวัดอุณหภูมิผิวหนังได้ด้วย ก็คือก่อนหน้านี้เราจะวัดเรื่องของ เอส พี โอ ทู วัดของตัวอุณหภูมิร่างกายเนี่ยก็ได้เหมือนกันเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แม่นยำ ตอนนี้เขามีตัวอ่านค่าที่แม่นยำมากๆขึ้นนะครับ ผมจะลองเดานะว่าเปิดยังไง อ่ะ ถูกต้องก็คือมีอยู่ปุ่มเดียวที่น่าจะเป็นปุ่มเด่นที่สุดคือปุ่มเม็ดมะยมนะครับ ก็กดแช่เข้าไป ตอนนี้นาฬิกาขึ้นมาแล้วครับ Huawei ถ้าดูจากแสงหน้าจอเนี่ยถ้าผมไม่ดูสเปคนะ จอ AMOLED ชัวร์ๆเพราะฉะนั้นตอนนี้นาฬิกาที่เราใช้ปัจจุบันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ Band หรือว่าซีรีส์ Watch หรือตัวนี้เป็น Watch จี ที ซึ่งเป็นตัวรองจาก Watch ตัวท็อปมันยังเป็น AMOLED เพราะฉะนั้นนาฬิกาสมัยนี้ถ้าคุณจะซื้อมาใส่เนี่ย ขอเป็น AMOLED ละกันอย่าเอาจอชนิดอื่นเลย เพราะว่าจอชนิดอื่นเนี่ยมันไม่สามารถจะสู้แสงแดดบ้านเราได้นะครับ ภาษาเขาเรียกว่า English นะครับ แล้วก็เขาบอกให้ pair ก่อนแล้วก็ swipe up แล้วก็สแกน คราวนี้ก็เข้ามาตอนนี้ผมยังไม่เล่นเนาะผมก็เพราะว่ายังไม่เซ็ตนะครับ อันนี้เป็นคลิป unbox เนาะก็พามาดูก่อน ตอนนี้เราจะเห็นว่าภาษาเราเลือกได้ใช่ไหมแต่เราปัดจะกลับไปยังไง ปัดไม่ได้เนาะก็คงต้อง back ปุ่ม back ได้ไหม ไม่ได้อีกอ่าสมมุติว่าผมเลือกซักภาษาละกันเป็น English นะครับ โอเคเขาก็จะบอกให้ดาวน์โหลดมาเนาะ คราวนี้พูดเรื่องสเปคคร่าวๆแล้วกัน เจ้านาฬิกาตัวนี้ครับ Huawei Watch จี ที สาม เนี่ย ก็เป็นนาฬิการุ่นรุ่นที่เรียกว่ารุ่นรองเรือธงแล้วกัน เพราะว่าเรือธงเขาจะเป็น Huawei Watch สาม ปกติ ซึ่งรุ่นเรือธงเขาอะสามารถที่จะรองรับตัว eSIM ได้ แต่ใครที่จะหา Watch จี ที เนี่ยผมบอกเลยนะว่าคุณจะไม่ได้การใส่ eSIM มาเป็นฟีเจอร์ของตัวนี้คือยังเป็นบลูทูธทุกประการเหมือนเดิม เหมือนกับนาฬิกาซีรีส์ Band ที่เราเคยใช้กันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเจ้านาฬิกาตัวนี้ทำได้ระดับหนึ่งแต่หยุดก่อน นาฬิกาตัวนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นซีรีส์ Band ก็จริงเนาะไอ้ซีรีส์ซีรีส์ Watch จี ที ก็คือรองท็อปก็จริง แต่ว่าเขามีความสามารถในการรับสายได้ แล้วก็สามารถเปิดลำโพงได้ สามารถจะใช้ทุกๆอย่างที่ใช้เซ็นเซอร์ในนาฬิกาวัดเรื่องของการออกกำลังกาย ซึ่ง Huawei Band หก ทำได้อยู่แล้วเนาะ อย่างที่เราเห็นว่า จี พี เอส เขาน่าจะแม่นยำระดับหนึ่งถึงแม้จะไม่เป๊ะเท่า Samsung Galaxy Watch แต่ว่า มันก็ทำได้ระดับที่ค่อนข้างจะดีเลย ซึ่งมาตัวนี้มันทำได้เรียกว่าเซนเซอร์ จี พี เอส มาครบแล้วนะครับ แล้วก็การใช้งานแบตเตอรี่เนี่ยเขาจะมีสองไซส์เนาะ ไซส์ สี่สิบสอง เนี่ยเขาบอกว่าสามารถจะใช้งานได้อยู่ที่ เจ็ด วัน ส่วนไซส์ สี่สิบหก เนี่ย สิบสี่ วัน แอปพลิเคชันในการวัดการนอน True Sleep เนี่ยก็มาครบเหมือนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในฟังคลิปรีวิวก็จะบอกได้ว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าผมเห็นที่โชว์รูมนะครับ เห็นที่ร้านของ Huawei นะ แล้วก็ลองเล่นดูเนี่ย ผมคิดว่าวัสดุคร่าวๆเนี่ยเนาะ แล้วก็สเปคคร่าวๆที่อยู่ได้ เจ็ด วันของ สี่สิบสอง มิลลิเมตร แล้วก็ สิบสี่ วันของตัว สี่สิบหก มิลลิเมตร ผมมองว่าทุกอย่างเพียงพอนะครับ ตัวเรือนถึงจะไม่มี bezel เหมือนตัวท็อปก็จริง หรือว่าตัวท็อปค่ายอื่นก็ตาม แต่ว่ามันเพียงพอแล้วการ touch เนี่ยสัมผัสตรงนี้ค่อนข้างจะดีเนาะ ที่ผมแค่ลองเปลี่ยนแค่นี้อ่ะลองดูความลื่นไหลนะครับ เพียงพอไหมล่ะ เออ จอกระจกจริงๆนะครับ ก็ผมมองว่าใช้งานง่าย แล้วก็คนที่ครั้งแรกใหม่ๆเนี่ย ไอ้เจ้าสแกนบาร์โค้ดเนี่ยผมมองว่า make sense เลยแหละ ก็คือคุณไม่ต้องมางมหาในคู่มือว่าต้องเป็นแอปอะไร เหมือนที่ Xiaomi ทำ หรือต้องมาสแกนบาร์โค้ดในตัว คู่มือในตัวเล่มพวกนี้ ผมมองว่ามันหลายๆคนก็คงไม่เปิด เพราะฉะนั้นสแกนในหน้าจอเนี้ยตอบโจทย์แน่นอน แล้วก็จอชัดแน่นอนนะครับ คร่าวๆประมาณนี้ แล้วก็ใครที่มองหาก็รอชมคลิปต่อไปได้เลย ผมจะใช้งานประมาณอาทิตย์หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเจ้าตัวนี้อาทิตย์หนึ่งแล้วใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง แบตเตอรี่เคลมมา เจ็ด วัน ทุกอย่างเซ็นเซอร์ครบเป็นยังไงบ้าง ถ้าผมเปิดทุกๆอย่าง เปิดบลูทูธ เปิดแจ้งเตือนด้วยมาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ถ้าปิดเลยจะเป็นยังไงบ้าง รอรับชมในคลิปหน้าได้เลย ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ